ขึ้นยกที่2นะครับคู่เอก ศึกดาวรุ่งส.เปรมบุตรนะครับประจำวันศุกร์ที่ 9 พฤษภาคม 2568 นะครับฝ่ายแดงเพชร 25 TN Diamond Home นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรตาลสุมต๊อกวินเทจนะครับชกกันที่พิกัด 45 กิโลกรัมนะครับ นี่ยกที่2นะครับ ถือว่าเป็นยอดไอแอฟประเทศไทยก็ว่าได้ครับ โอ้มวยคู่นี้ต่อยสนุกครับ หมดยกที่2ยกที่3นะครับฝ่ายแดงเพชร25นะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินก็เพชรตาลสุมนะครับ ต๊อกวินเทจ
ต่อยมือด้วยครับต่อยมือด้วย
หมดยกที่3ขึ้นยกที่4นะครับฝ่ายแดงเพชร25 TN Diamond นะครับ Diamond Home ฝ่ายน้ำเงินก็เพชรตาลสุมต๊อกวินเทจนะครับ แดงตัวนี้นะครับแข็งแกร่งแข็งแรงสดจากขั้วสดจากเต้า ครับ ก็ต่อยดีนะครับ วันนี้ เก็บบรรยากาศไปให้แฟนบัตรมวย FC ป.หนุ่ยได้ดูกันครับ เด็กสมัยนี้ พัฒนาไว หมดยกที่ 4 นะครับ ขึ้นยกที่ 5 นะครับ ยกสุดท้ายนะครับ ดูเป็น ความเพลิดเพลินนะครับ เพราะว่าน้ำเงินนี้ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับแดงต่อขาดไร้ราคาแล้วครับตอนนี้ สดจากขั้วสดจากเต้าจริงนะครับเพชร25 นะครับ TN Diamond Home นะครับ
ปล่อยมือปล่อยมือปล่อยมือ
<coughs> ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ตามสายตาตามอาวุธ ตอนนี้แดงก็ต่อขาดไร้ราคานะครับ ดูเพื่อเป็นศาสตร์เป็นศิลป์นะครับ สำหรับ FC P.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับทาง YouTube เก็บคู่เอก ศึก ดาวรุ่งสอเปรมบุตรนะครับที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตมาให้แฟนบันมวยได้ชมกันครับ ครบยกนะครับหมดยกสุดท้ายนะครับ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ทั้งคู่ก็ขอโทษขออภัยกันนะครับ กรรมการผู้ห้ามก็รวบรวมคะแนนนะครับ นี่ครับ ท่านที่หนึ่งท่านที่สอง แล้วก็ไปท่านที่สามนะครับ ครับก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ฝ่ายแดงครับ เพชร25 TN.ไดม่อนด์โฮม นะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปแบบขาดลอยครับ